ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะมาพบกับรายการเงิบทีวีนะครับ ที่จริงรายการผมชื่อไวเพลอร์ทีวีนะครับ โอเค ก็เพิ่งเปลี่ยนมาคลิปนี้ครับ ใครได้ชมถือว่าโชคดีมากนะครับ ทุยไม่ใช่หรอก ก็คือผมจะเปลี่ยนแล้วไง เปลี่ยนรายการไปชื่อรายการนั่นเองนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะสอนทำ logo โดยใช้โปรแกรม Sothink นะครับ logo maker นั่นเองนะครับ กด Enter เข้าไปนะครับผม อันนี้ผมโปรแกรมนี้ผมโหลดมา ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะมัน ถือว่าทำดีอะโหลดง่ายด้วย นี่ครับ โอ้อาจจะเดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่ยังไม่ได้อธิบายเลย นี่ก็คือตัว logo นะครับของเรา สมมุติผมอยากได้แบบเลือกสรร logo นี่ครับ สมมุติผมจะเอานี่เป็น logo เราก็แค่เปลี่ยนตัวอักษรตัวหนังสือให้เป็น logo อ่ะประมาณนี้นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมว่าเราควรทำ logo เองเลย มันจะดีกว่านั่นเองนะครับ นี่นะครับ ดูครับ กด Ctrl แล้วก็เลื่อนในลูกเลื่อนของเมาส์นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เป็นแบบยังไงวะ เป็นการดูพื้นที่กระดาษให้กว้างขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีแท็บด้านขวานะครับ เพื่อให้เลือกอุปกรณ์ต่างๆ ไอสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมรูปอะไรต่างๆนะครับ เพื่อมาทำ logo นั่นเอง อย่างเช่น ผมจะทำ logo ของแบบยังไงวะ ของรายการอ่ะ ผมก็เนี่ยครับ นี่มีโน้ตบุ๊กมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วคุณก็เปลี่ยนสีซะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ขยายหรือหดก็ได้นะ ส่วนผมจะขยายก่อนนะครับ เพื่อเขียนชื่อรายการนั่นเอง ของผมเงิบทีวีก็ N N อะไรวะ N G R O O R E P แล้วก็ TV นะ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวหนังสืออีก นี่นะครับ เพื่อให้มันเข้าๆ แล้วก็ปรับมุมอะไรมันซะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บอะ ประมาณนี้เปล่าวะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้ามันเล็กไปก็ขยายตัวหนังสือ ให้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะ ไม่มีใครว่าในเนี่ย <gasps> โอเคนะครับ ก็มันจะมีเอฟเฟกต์ของการทำแบบ การทำ logo นะครับ ก็คืออยากให้ตัวหนังสือแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย เราก็มาคลิกแถวๆนี้นะครับ แบบมุมซ้าย เอ๊ะ แบบมันจะเป็นยังไงวะ เอฟเฟกต์ด้านซ้าย นั่นแหละ นะครับ โอ้ แบบเนี้ยเท่เลยนะเนี่ย มันจะมีให้เลือกเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับ อันนี้ก็คือความนูนหรือเปล่า ความนูน ผมไม่เลือกดีกว่าความนูน ส่วนนี้ก็เป็นแบบยังไงว่าแสง อาจจะแบบนี้นะครับ สวยงามเลยครับ อันนี้ก็เป็นเงาครับ เงานี่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าจะทำอะไรเงี้ย ก็มีเงาก็ดีไว้นะฮะ มีให้เลือกของเงา เงาที่ยื่นออกมาด้วย ส่วนนี้ก็ขอบรอบตัวหนังสือนะครับ ส่วนตัว A นี่ก็คงจะเป็นเอฟเฟกต์การจัดตัวหนังสือต่างๆนะฮะ ส่วนไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งอะไรไม่รู้นะฮะ ส่วนไอเนี่ย มันก็เป็นความหนาหรือว่าแบบไงวะ จะเอาตัวหนังสือข้างในมันมีสีไหมอะไรเงี้ย แบบเนี้ยแล้วเจ๋งเลยครับ เจ๋งเลย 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 เจ๋งเลยอ่ะ แล้วก็โปรแกรมนี้ครับสามารถตัดภาพพื้นหลังออกไปได้ด้วยนะครับ นี่ครับ หรือว่าคุณจะเอาภาพพื้นหลังติดไปด้วยก็มาตรงนี้นะครับ View แล้วก็ BG Color นะครับ แล้วก็เลือกภาพพื้นหลัง ผมจะเอารูปไหนดีเนี่ย เอาขาวละ ง่ายดีครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมแต่งอะไรไปของ logo ไป อย่างเช่น ให้มันสวยๆไว้อะ กูจะเอานี้ไว้ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย ข้างบนดีกว่าครับ ข้างล่างเขียนเงิบทีวีก็ได้วะ ใช้ได้นะเนี่ยนะ เอาจะ มันพิมพ์ไทยไม่ได้นะ ลืมบอก ช่างแม่งครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหูฟังนะครับ หูฟังนี่เหมาะกับการแคสเกมมากนะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบยังไงวะ เนี่ย เป็นหูฟัง วางไว้ตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วคุณก็นี้ซะ ยังไงวะ เลือกสีหูฟัง ความนูนความต่ำความอะไรก็ใส่ไปนะครับ เพื่อให้หูฟังมันมีคุณภาพเหมาะกับการใช้ ส่วนคุณก็ทำสายหูฟังเนี่ย มันจะไม่ได้มาหมดเลยนะครับ ต้องทำอะไรเอาเอง สายมันอยู่ตรงไหนวะหูฟังอะแป๊บนะครับ ไม่ติดอยู่กับไม้นี่ว่า แต่รุ่นนี้ไม่มีไม้นะครับ แป๊บ งั้นผมทำไม้ให้มันเลยแล้วกัน โอเค <laughs> ไม้ โอ้โห แม่งไม้อย่างจี้อะดู อาจจะ ได้แล้วดูไม้ครับ โอเคครับ ต่อไปก็ทำ สายหูฟังนั่นเองครับ นี่ แล้วคุณก็ ทำอะไรเงี้ย โอ้โห ทำไมมันเล็กจังวะ แป๊บ กูขยายไม่ได้เลยตอนเนี้ย ประมาณนี้ <laughs> โอ้ย ทำมั่ว อ๋อ นี่มาอยู่ข้างบนก็ได้นะครับ โดยการกดนี้นะครับ เอาแรงหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วก็ bring to front นะ หรือเปล่า กดนี้เพื่อให้มันมาอยู่ข้างล่างหรือหูฟังมาทับนะครับ นี่ครับ เป็นการเหมือนแบบ เอารูป มาทับกันมาอะไรเงี้ยกันเนี่ย ประมาณนี้นี่เองนะครับ อาจจะงงไปหน่อยครับ ดูคลิปนี้ โอเคครับ สมมติผมต้องการ logo นะ เจ๋งอะใช้ได้ เจ๋งสุดยอดเลย ถ้าไปลงไอ้ YouTube ลงอะไรนี่คนต้องมากด sub กดไลค์ไปแสนแน่ ทุย <laughs> มันคงจะไม่มีเลยแล้วครับ โอเคนะครับ ถ้าเราก็สมมติเราทำเสร็จแล้ว ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้เลยทีเดียว ไอ้เหี้ยสีเขียว ใช้ได้ ใช้ได้ ถ้าใช้ได้แล้วนะครับ ให้เรากดนี้ครับ Export ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกครับ นี่ก็คือแบบ จะเลือกขนาดของ เดี๋ยวปรับเป็น JPEG ก่อน จะเลือก ขอบกระดาษเป็นยังไง อันนี้ก็คือความสูง อันนี้ก็คือความกว้างของกระดาษนะครับ คุณก็เลือกไป ใช่ป่าวะ เอ้ย อันนี้ความกว้างเนี่ยโอ้ ขอโทษครับ ผิด คือนี่ก็คือ ยังไงอะความกว้าง ส่วนนี้ก็คือความสูง สมมุติผมปรับเป็นแบบ 1 ล้าน 10,000 2,800แล้วก็ 10,000อีก มันเต็มเท่าไหร่วะ 1,000นี่วะ 10,000 นี่ครับ สมมติมันเต็มเท่านี้ ผมก็จะปรับเท่านี้นะครับ ส่วน JPEG เนี่ย ถ้าคุณเลือก JPEG นะครับ ผมก็จะบอกเลยคุณว่าอย่างเลย มันก็คือมันจะมีภาพพื้นหลัง มาด้วย ก็คือแบบ ไอ้สีขาวตัดด้านหลังเราเนี่ย ไอ้ภาพพื้นหลังสีขาวของเราเนี่ย มันก็จะมากับรูปด้วย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไปเลือก PNG แล้วก็ติ๊กถูกเสีย ถ้าในติ๊กถูกมันก็จะมาด้วย แล้วติ๊กถูกมันก็จะเอาแค่โน้ตบุ๊ก กับหูฟังเรามาแค่นั้น ภาพพื้นหลังไม่มีแล้ว โชคดีเนี่ยแบบนี้เหมาะกับการทำ logo มากเลย เสร็จแล้วก็ export นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าให้เราเซฟตรงไหนอะพี่น้องอะโอเคอะ เราก็เซฟตรง desktop ไปนะ หรือว่าเซฟตรงไหนก็ได้ แล้วพิมพ์ไปอย่างเช่นNGORP นะครับ แล้วก็ TV เสีย โอเค แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เซฟแล้ว โอเคครับ เพื่อไม่เนี่ยครับ เนี่ย มันก็จะไม่มีพื้นหลังอะ ดูตรงนี้ครับ ดูซูมครับ ดูซูมใกล้ๆก็ไม่มีนะ โอเค เนี่ยดูตรงนี้ครับ เนี่ย เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย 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 เห็นหรือยังครับ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วก็ นะครับ เป็นแบบนี้ครับ งั้นก็ขอจบการสอนไปเพียงแค่นี้ครับ